เมื่อบุคคลได้มาระลึก คุณอุปการะอันท่านได้กระทำแล้วแก่ตน ในกาลก่อนว่า ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้ได้ช่วยทำกิจนี้ของเรา ผู้นี้เป็นญาติ เป็นมิตรของเราดังนี้ ก็ควรให้ทักษิณานุปทาน เพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น การร้องไห้ก็ดี การเศร้าโศกก็ดี หรือการร่ำไรรำพันอย่างอื่นก็ดี บุคคลไม่ควรทำทีเดียว เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลาย ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น ก็ทักษิณานุปทานนี้แล อันท่านได้ให้แล้ว ประดิษฐานไว้ดีแล้วในพระสงฆ์ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น ตลอดกาลนานตามฐานะ ญาติธรรมนี้นั้น ท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้วแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว และบูชาอย่างยิ่ง ท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น กำลังแห่งพระภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าท่านได้เพิ่มให้แล้วด้วย ได้บุญไม่น้อย ชื่อว่าท่านได้ขวนขวายแล้ว ดังนี้แล